สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาพูดคุยกันบ้างค่ะ เรื่องที่จะมาพูดคุยกันวันนี้เป็นเรื่องที่ปอยเห็นผ่านตาบ่อยมากๆในช่วงนี้นะคะ คือการที่มียูทูบเบอร์ช่องใหญ่ๆหลายคน ทั้งคนไทยและคนต่างชาติ ออกมาประกาศว่าจะเลิกทำช่อง YouTube แล้ว ปอยรู้สึกว่านี่เป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยค่ะ ก็เลยอยากจะมาพูดคุยมาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองให้ฟังนะคะ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่กำลังเริ่มทำช่อง YouTube ค่ะ อย่างแรกปอยจะพูดถึงสาเหตุใหญ่ๆ ที่ทำให้ youtuber เลิกทำ YouTube นะคะ สาเหตุแรกก็คือการหมด passion การหมดไฟ burnout ค่ะ เหตุผลที่หมด passion ของคนที่ทำ YouTube มานานหลายๆปีเนี่ย อาจเป็นเพราะความชอบเปลี่ยนไป ความสนใจเปลี่ยนไปค่ะ อาจด้วยอายุที่โตขึ้น ความสนใจก็เลยเปลี่ยนไปนะคะ คือการทำช่อง YouTube เนี่ย ตั้งแต่แรกๆเลยที่ปอยเริ่มทำ ก็จะมีผู้ที่มีประสบการณ์สอนต่อๆกันมาว่า ในการทำ YouTube เนี่ย เราควรทำเรื่องใดเรื่องหนึ่งไปเลย ทำเฉพาะทางไปเลย จะทำให้ช่องของเราเติบโตได้ดีกว่า แล้วก็มีผู้ติดตามมากกว่านะคะ ไม่ควรทำช่องแบบจับฉ่าย คือมีคอนเทนต์หลายๆอย่าง เพราะมันจะไม่ตรงกลุ่มเป้าหมาย อย่างสมมุติว่าวันนี้เราทำคอนเทนต์เครื่องเขียน มีผู้ชมชื่นชอบแล้วก็ติดตามเรา แล้วมาอีกวันเราทำคอนเทนต์ gadget อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ย อาจทำให้ผู้ชมที่ติดตามเพราะชอบเครื่องเขียน รู้สึกไม่สนใจแล้วก็ไม่ดูคอนเทนต์เรา ซึ่งก็จะทำให้ไม่เกิดผลดีนะคะ ทาง YouTube ก็จะประเมินว่าคอนเทนต์เราไม่มีคุณภาพ เพราะผู้ติดตามไม่เลือกที่จะดูประมาณนี้ค่ะ เขาก็เลยแนะนำกันมาว่า youtuber ควรทำคอนเทนต์เฉพาะทางเรื่องใดเรื่องหนึ่งไปเลยจะดีกว่า แต่อันนี้เป็นจุดหนึ่งเลยที่ปอยทำไม่ได้ตั้งแต่เริ่มทำ YouTube มาเลยนะคะ เพื่อนๆที่ติดตามปอยมาตั้งแต่แรกๆจะรู้เลยว่าคอนเทนต์ของปอยเปลี่ยนบ่อยมากๆ เดี๋ยววันนี้เป็นคอนเทนต์เครื่องเขียน อีกวันอาจจะเป็นแฟชั่น กระเป๋ารองเท้า อีกวันเป็น gadget อีกวันเป็น DIY ทำหนังสืออะไรแบบนี้ค่ะ เคยมีผู้ชมแซวด้วยว่าดูง่ายมากเลยว่าตอนนี้เจ้าของช่องกำลังสนใจอะไรอยู่ นี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ช่องของปอยค่อนข้างที่จะเติบโตช้ากว่าช่องอื่นๆอยู่สักหน่อยค่ะ แต่ว่าปอยก็ทำแบบมีความสุขมากๆนะคะ ทุกคอนเทนต์ที่ทำคือสิ่งที่ชอบและกำลังมี passion กับมันมากๆในตอนนั้นจริงๆค่ะ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยที่ยังคงติดตามดูคลิปของปอยอยู่ ทั้งที่คอนเทนต์อาจจะเปลี่ยนบ่อยมากๆ หรือว่าเพื่อนๆอาจจะไม่ได้สนใจคอนเทนต์นั้นอยู่ แต่ก็ยังเข้ามาดูเข้ามาให้กำลังใจกันนะคะ การที่ปอยเปลี่ยนคอนเทนต์ไปเรื่อยๆเนี่ย ในทางหนึ่งอาจจะเกิดผลเสียอย่างที่ได้พูดไปแล้วนะคะ แต่ในอีกทางหนึ่งปอยมองว่ามันเป็นผลดีที่ทำให้ปอยทำช่อง YouTube มาได้เรื่อยๆนานหลายปี โดยที่ยังไม่หมด passion ค่ะ คือนิสัยปอยจะเป็นคนเนิร์ดๆหน่อย ถ้าช่วงไหนสนใจอะไรจะอินไปกับมันมากๆเลยค่ะ จะเข้าไปศึกษาจริงจัง แล้วก็มี passion กับมันมากๆ ทำให้ทุกคอนเทนต์ที่ปอยทำเนี่ยทำด้วย passion และความสุขแบบเต็มที่เลยค่ะ แต่เรื่องที่คอนเทนต์ของช่องปอยเปลี่ยนบ่อยมากๆ จุดนี้ก็ต้องออกมาขอโทษทุกคนด้วยนะคะ คือบางทีเพื่อนๆก็อาจจะไม่ได้สนใจเรื่องนั้นอยู่ ต้องขอบคุณมากๆค่ะ ที่ทุกคนยังอยู่เป็นเพื่อนกันจนถึงตอนนี้นะคะ กลับมาเข้าเรื่องสาเหตุที่ youtuber เลิกทำ YouTube กันต่อดีกว่าค่ะ อีกสาเหตุหนึ่งก็คือ การที่ช่องเติบโตขึ้น ทุกอย่างก็จะเริ่มเป็นงานมากขึ้น มีสปอนเซอร์ มีคนจ้างงานนะคะ ซึ่งจุดนี้ทำให้ youtuber หลายๆคน ไม่สามารถทำงานได้สนุก เป็นตัวของตัวเองได้มากเท่าตอนที่เริ่มทำช่องแรกๆค่ะ นี่ก็เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ youtuber รู้สึก burnout นะคะ เพราะการที่มีสปอนเซอร์ มีผู้จ้างงานมาเนี่ย สปอนเซอร์ก็จะเปรียบเหมือนนายจ้างของเรา มีการ brief งานว่าอยากได้แบบนั้นแบบนี้ มี deadline เวลาส่งงาน บางทีก็ต้องส่ง draft ไปให้ทางผู้จ้างดูก่อน เรื่องพวกนี้บางทีก็ทำให้เกิดความเครียดได้นะคะ เพราะว่า youtuber หลายๆคนที่มาทำอาชีพนี้ เพราะอยากเป็นนายตัวเอง ไม่ได้อยากเป็นลูกจ้างแล้ว ตัวปอยเองก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ ดังนั้นการที่ช่องเติบโต มีสปอนเซอร์ มีผู้จ้างงาน แล้วทำให้ youtuber ทำงานแบบที่เป็นตัวเองได้ไม่เต็มที่เนี่ย ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้หลายๆคนหมดไฟ ไม่อยากทำคอนเทนต์แล้วนะคะ ปอยเองก็เคยเจอปัญหานี้เหมือนกันค่ะ สำหรับทางแก้ของปอยก็คือ ช่วงหลังๆปอยจะไม่ได้รับงานสปอนเซอร์เลยนะคะ อาจจะทำให้รายได้ลดลงก็จริง แต่ว่าก็จะได้ความสบายใจและความสุขในการทำงานกลับมาค่ะ ส่วนตัวปอยคิดว่าคุ้มค่านะคะ เพราะว่าทุกวันนี้ปอยยังสามารถทำงานด้วยความสุขแบบเต็มร้อย ทำด้วย passion แบบเต็มร้อยเลยค่ะ แล้วก็มาถึงอีกสาเหตุที่ปอยคิดว่าสำคัญมากๆ ที่ทำให้ youtuber หลายคนเลิกทำช่อง YouTube นะคะ ก็คืออัลกอริทึมของ YouTube เองค่ะ ช่วงหลังๆมานี้ปอยสังเกตว่าบางคลิปทาง YouTube ก็ไม่นำส่งผู้ชมเลยจริงๆค่ะ บางคลิปทำไปก็ไม่เด้งขึ้นหน้าฟีดของผู้ติดตามนะคะ คือช่วงแรกๆปอยก็ยังไม่ค่อยรู้ แต่หลังๆมีน้องๆหลายคนคอมเมนต์มาว่าไม่เจอพี่ปอยนานเลย กลับมาทำ YouTube แล้วเหรอคะ ทั้งที่ช่วงนั้นปอยลงคลิปทุกวันเลยค่ะ ทำให้ปอยรู้ว่าอัลกอริทึมของ YouTube เปลี่ยนไป เวลาลงคลิปบางทีก็ไม่ขึ้นหน้าฟีดของผู้ติดตามแล้ว ทำให้ยอดวิวต่างๆลดลงนะคะ ยูทูบเบอร์ช่องอื่นๆก็เจอปัญหานี้ค่ะ ยิ่งช่องใหญ่ๆที่ต้องลงทุนทำคลิปมากๆ มีค่าใช้จ่ายมาก แล้วพอลงคลิปไป YouTube ไม่นำส่ง ทำให้ยอดวิวน้อย พวกเขาก็จะได้รับผลกระทบมากค่ะ เพราะการที่ลงทุนไปมาก แต่มียอดวิวน้อย ได้รับรายได้น้อย ก็จะทำให้เกิดการขาดทุน พอขาดทุนมากๆ ก็จะทำให้บางช่องไปต่อไม่ไหว ต้องเลิกทำ YouTube ไปค่ะ ส่วนตัวของปอยเองก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้เหมือนกันนะคะ จะไล่ตามการเปลี่ยนแปลงของอัลกอริทึม YouTube ที่เปลี่ยนแปลงตลอดก็ทำไม่ได้จริงๆค่ะ ยังไงก็ขอฝากเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ถ้าไม่เจอคลิปปอยเด้งขึ้นฟีดแล้วคิดถึงกัน ก็ search ชื่อช่อง YouTube Poyja แล้วแวะเข้ามาดูกันได้นะคะ ปอยยังทำคลิปลง YouTube อยู่ตลอดค่ะ เพราะการทำ YouTube เป็นสิ่งที่ปอยรักมากจริงๆ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่แวะเข้ามาดูกัน ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด Subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ และจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ